ก็ปัญหาของ Fox นะคะ ตอนนี้ก็คือบริเวณปลายอะค่ะ เนื้อมันแบบฟีบเข้าไปทำให้หน้าเราอะดูแข็ง reference ที่อยากจะแก้ก็คืออยากได้slope ปลายพุ่งมีหยดน้ำนิดๆ แล้วก็อยากจะให้จมูกอะค่ะ มีความดิ่งขึ้นมา เพื่อที่ว่าหน้าจะได้ดูเด็กมากขึ้นทำมาทั้งหมด 6 รอบค่ะ ก็กังวลนิดนึง แต่ว่าเพื่อความสวยเพื่อความปังก็ยอม ปัญหานะคะ ตอนแรกก็คือจมูกเป็นสันมันไม่ค่อยเชิด แล้วก็เห็นขอบซิลิโคน ก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอตัดสินใจทำเลยวันนั้น happy มากค่ะ ชอบจมูกตัวเองมาก ไม่เจ็บเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แผลแบบเนียนมาก เนียนกว่าแผลทำหน้าอกอีก คุณหมอก็ให้คำปรึกษาดีมาก ติดตามคลินิก 2 ปีแล้วค่ะ ก็แบบติดตามผลงานเรื่อยๆ หมอทำสวย จริงๆเราไม่น่ากลัวเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกซอกเองอะค่ะ ก็กลัวเหมือนกันว่าจะเจ็บไหมจะใช้ชีวิตลำบากไหมจริง ๆ คือไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ ที่สำคัญจมูกสวยด้วย